หนูเขินมาเอาจริง <laughs> ไม่ได้เขินทุกคนนะ เขิน member คนอื่นนี่แหละ อยู่ๆต้องว่า ต่อหน้าคนเยอะๆ แต่หนูว่าหนูไม่เก่งเท่าอีกคนนะ <laughs> ฝากไปบอกเพื่อนนะคะ บอกแล้วว่าอย่าไปเก่ง หนูจะทำให้เพื่อนหายเป็นเสาหินให้ได้เลย วันนี้คือกว่าจะเที่ยงนานมาก <laughs> ถ้าทุกคนน่ะจดจ่อนะคะ แบบว่าถ้าเราจดจ่อกับอะไรมันก็จะนาน ชอบ teaser เย้ทุกคนชอบก็ดีใจค่ะ <laughs> แล้วก็คิดว่าอันนี้เพิ่งมา3คู่ใช่ไหมคะ เหลืออีก5ใช่ไหม มี8ถูกไหมใช่ เหลืออีก5คู่ก็ทุกคนก็รอดูนะคะ หนูก็รอเหมือนกัน เพราะว่าหนูก็ไม่ได้เห็นของคนอื่นตอนที่เพื่อนไปถ่ายกันเขาเรียกไปทีละ2ใช่ไหม โอ้ยหนูเห็น <laughs> หนูเห็นของคู่พี่ออนกับพี่ตาหวานค่ะ <laughs> ยืนดูอยู่ค่ะ เห็นคู่เดียวคู่อื่นไม่เห็นเลย ก็รอดูเหมือนกัน รอฟังเพลงแล้ว รอฟังเพลงเหมือนกันค่ะ นี่ก็รอถึงจะฟังบ่อยแล้ว แต่ว่าก็รอฟังพร้อมทุกคนอีกทีเหมือนกัน ดีใจไหมกับเทรนอันดับ1เลย ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณจริงๆ เพราะว่าแบบว่าโอ้ที่ทุกคนพาไปถึงอันดับ1เลยใช่ไหมคะ เทรนประเทศไทยใช่ไหม แล้วก็เทรนโลกด้วยอันดับ6เห็นที่ Official เขียนด้วย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เหนื่อยไหมคะ <laughs> แบบว่าเห็นทุกคนแบบว่าช่วยกันปั่นด้วยอะไรอย่างงี้ แบบว่า teaser มันก็ออกมาไม่กี่วีเองอะไรเงี้ย แต่ว่าทุกคนก็ช่วยกันจนไปถึงแบบโอ้เก่งมาก เก่งที่สุด แต่เก่งอยู่แล้วแหละ รู้อยู่แล้วว่าเก่งอยู่แล้ว <laughs> spoil เพลงหน่อยค่ะ D R D R D R I R E R <laughs> ก็คือท่อนใน teaser อะไม่เอา ทุกคนจะได้มีอะไรไว้ตื่นเต้น ไว้ตื่นเต้นในเพลงบ้างนะคะ เอาจริงๆตอนแรกที่แบบว่าเห็นมีการให้โหวตใช่ป่ะ หนูก็แอบคิดว่าทุกคนจะแบบ แล้วพอถ้าแบบว่ามันได้เห็นส่วนหนึ่ง แต่ก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆเองแหละ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ <laughs> อยากให้มีอะไรไว้ตื่นเต้นในเพลงอีกเยอะๆ อย่างเนื้อเพลง หรือว่าท่าเต้นอะไรอย่างงี้ อยากให้ทุกคนรอดูไม่อยาก spoil เยอะ เดี๋ยวทุกคนจะไม่ตื่นเต้นนะคะ บอกแนวชุดหน่อย แนวชุดทุกคนเห็นแล้วนี่ ที่ใน teaser นี่ teaser เยอะๆนะคะ <laughs> ที่ใน teaser ใช่ไหมคะ ทุกคนเห็นแล้วนี่ <laughs> ชุดอย่างนั้นเลยค่ะ ก็ชุดสีนั้นเลย เครื่องหัวก็จะต่างกันไป ของหนูที่ทุกคนเห็นก็จะเป็น เหมือนริบ อะไรเขาเรียกอะไร ริบบิ้น ไม่ใช่ริบบิ้นเขาเรียกอะไรอะ มันเป็นความจริงเป็นหนังยางอะไรค่ะ แต่มันก็จะมีอะไรห้อยเอาลงมาใช่ไหมคะ ของน้ำหนึ่งก็จะเป็นหมวกอะไรอย่างงี้วันนี้ที่เห็นใช่ไหมก็ทุกคนก็รอดูของเพื่อนๆนะคะว่าจะเป็นยังไง น่าจะได้เห็นแบบช่วงครึ่งอย่างนี้ ก็จะได้เห็นว่าเครื่องหัวอะไร ตัวเล็กชอบไทป์ไหน หนูไปโหวตแล้วค่ะ ไปดูสิ <laughs> หนูไปโหวตแล้ว ความจริงได้หมดเลยนะ ได้แบบว่า ได้ทุกไทป์เลย ไทป์ไหนก็ได้เลย อยากเห็นครึ่งล่างแล้ว ครึ่งล่างอะคะ ครึ่งล่างก็คือ ของหนูเป็นกระโปรง เอ้ย ไม่ใช่ของหนูหรอก เอ้ย พูดไม่ถูกละ <laughs> ทุกคนจะต้องคิดว่า เอ๊ะ แล้วมีกางเกงหรือเปล่านะ เอ๊ะ แล้วใครใส่กางเกง เอ๊ะ หรือไม่มีกางเกงเลย ก็ต้องรอไปดูเอานะคะ ไปดูของจริงเอานะคะ ว่า จะมีหรือไม่มีเลย เอ๊ะ หรือว่ายังไงนะ <laughs> ความการคาดเดาก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะคะ ในการ รออะไรสักอย่าง <laughs> ไม่บอกแล้ว ไม่พูดอะไรแล้ว น้องนอนไม่หลับ หัวใจมันกระซับกระส่าย <laughs> ปวดหลัง ปวดหลัง ลองทำร็อกไหมคะ ลองค่ะ อยากลองอยู่ ความจริงวันนี้หนูถ่ายอะไรไว้รู้ปะ <laughs> คือแบบความอยากลองทำ เพราะว่าอยากลองตัดต่อในนี้ดูค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ตอนแรกก็คิดไว้ Q&A นี่แหละ แต่ว่าคืออยากลองทำวันนี้เลยอะไรเงี้ย อยากลองทำนะ ตอนนี้ก็เลย Q&A ยังไม่ได้คำถามเลย ถ้าจะทำก็ต้องไว้ให้ทุกคนมาลงคำถามก่อนใช่ไหม วันนี้ก็เลยลองถ่ายคลิปตัวเอง ทำอะไรรู้ไหมคะ วันนี้มันมีเลือก type ใช่ไหมคะ เลือก type ที่หนูบอกหนูจะไปเลือกด้วยอ่ะ หนูก็คือถ่ายคลิปตัวเองตอนเลือก type ค่ะ คือดูถ่ายตัวเองตอนดูคลิปตั้งแต่ type A ถึง type C แล้วก็เลือกกดเลือก type ว่าหนูเลือก type อะไรไป แต่นั้นทุกคนน่าจะรู้แล้วนะ <laughs> น่าจะไปดูแล้ว ถ่ายไว้ในโทรศัพท์กะจะทำแต่ว่าเขินนะ <laughs> เขินว่ะ <laughs> มันดูแบบ เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆมาทำอันนี้ อยากดูเลยครับ reaction เหรอ ไม่ใช่เชิง reaction นะคะ แบบ นี่มันไม่เชิง reaction แต่ว่าแค่ถ่ายคลิปว่าหนูจะเลือก type อะไรแค่นั้นเอง แล้วก็เปิดดูคลิป type A ถึง type B อะไรเงี้ยว่าจะเลือก type อะไร คือแบบว่าตอนแค่ลองถ่ายไม่ได้ตั้งใจทำหรอก แค่ลองถ่ายว่าอยากลองตัดต่อดูอะไรเงี้ย เพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะทำอะไรค่ะ <laughs> ก็เลยลองถ่ายเล่นๆดู อยากดู หนูเขินมาเอาจริง <laughs> ไม่ได้เขินทุกคนนะ เขิน member คนอื่นนี่แหละ แบบ เอ๊ะ ทำไมอยู่ๆมาทำอันนี้วะอะไรเงี้ย พี่ปันดูอยู่ ปันแอบดูอยู่นะ คิดถึงอะดิ <laughs> ไม่กล้าแกล้งเยอะเดี๋ยวโดนแกล้งคืนลงเลยยังไม่ได้ตัดต่อเลยค่ะเพิ่งถ่ายไปเมื่อตอนเย็นก่อนมาไลฟ์กับน้องเจนึงคือมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันก็แค่แบบว่าความจริงอยากแอบทำอะไรเพิ่มอีกสักอย่างด้วย <coughs> ขอบคุณที่เป็นรอยยิ้มให้นะคะ ครับผมไม่ต้องตัดก็ได้เสียงอะไรอ่ะ ไม่ต้องตัดก็ได้ไม่ได้เพราะว่าจุดประสงค์คืออยากลองตัดในนี้ค่ะได้แต่จะลองให้ทุกคนดูแต่ว่าถ้าทุกคนดูแล้วแอบไปลงในที่ที่คนจะเห็นน้อยๆ <laughs> เขินแค่อยากลองตัดกลัวหนูเก่งมากเลยค่ะหนูไม่เก่งนะคะหนูว่าหนู ไม่เก่ง <laughs> เอาตรงๆก็เก่งแหละเพราะว่าอย่างที่บอกคนยืนดูเยอะมากเลยค่ะแบบว่าคนยืนดูแล้วเราก็ไม่รู้จะเล่นอะไรดีก็เก่งอะอยู่ๆต้องว่า ต่อหน้าคนเยอะๆมันก็ไม่ใช่ไหม <laughs> แต่หนูว่าหนูไม่เก่งเท่าอีกคนนะ <laughs> อย่าไปเก่งใช่บอกเขา กลับไปบอกเพื่อนนะคะบอกแล้วว่าอย่าไปเก่งเดี๋ยวจะอยู่ข้างๆเองเห็นไหมก็อยู่ข้างๆจริงด้วยแต่ก็เก่งอยู่นะ <laughs> มันเป็น เพื่อนเป็นแบบนั้นอยู่แล้วปกติเขาเรียกอะไรวะ เพื่อนเป็นคนแบบว่านิ่งๆอยู่แล้วไม่ใช่เก่งหรอกมันเป็นแบบว่าเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว <laughs> เก่งกีเดส <laughs> ไม่เอาห้ามล้อเพื่อนห้ามล้อเพื่อนเข้าใจไหมน่ารักจะตาย ห้ามล้อห้ามว่าเพื่อน ห้ามนะ ห้ามว่าเพื่อนนะห้ามแซวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน กลายเป็น เก่งกว่าเดิมอีก สายตาคุณก็ใช่นะยิ้มเฉยๆเองยิ้มแบบอย่างนี้เองหนูเป็นคนยิ้มเก่งอยู่แล้วค่ะทุกคนก็รู้ว่าหนูเป็นคนยิ้มง่ายยิ้มเก่งอยู่แล้วชิลมากเราอะตัวนำ <laughs> นำอะไร เพื่อนออกบวชแน่ไม่หรอกหนูจะทำให้เพื่อนหายเป็นเสาหินได้เลย <laughs> แต่เพื่อนก็ไม่เก่งมากขึ้นแล้วนะหนูว่าทุกคนห้ามไปแซวเพื่อนเข้าใจไหมมันน่ารักแล้วนะที่หนูดูอะสรุปใช้เพลงอะไรเฉลยได้เปล่าไม่ค่ะ <laughs> ไปแล้ว
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ
โหลดเลย I am 48 Application
ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้ไปที่วันไปที่นี่ไปที่นี่ตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ที่มาซ่าหรือมาไปทำไมเบลอปล่อยจางเยอะมาเราไป